Six Duck present Age of Innocence แอบดูสาวข้างบ้าน คังเฉียว นักศึกษามหาลัยวัย สิบเก้า เขาเกิดอุบัติเหตุรถบิ๊กไบค์พลิกคว่ำจนเขาขาหักและฟกช้ำไปทั้งตัว เขาถูกส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลเป็นการด่วน โดยมีชูลี่และเจ้าอี้สองเพื่อนสนิทของเขามาเยี่ยม ซึ่งดูเหมือนว่าชูลี่จะแอบมีใจให้กับคังเฉียวอยู่ไม่น้อย โดยห้องที่คังเฉียว admit อยู่นั้นเป็นเตียงคู่ ซึ่งมีผู้ป่วยอีกราย พักรักษาตัวอยู่ก่อนแล้ว เขาชื่อว่าเจียง เขามีโรคประจำตัวรุมเร้าหลายโรค ชีวิตในแต่ละวันของคังเฉียว ระหว่างที่รักษาตัวอยู่นั้น เขามักจะพูดคุยกับเจียง และนั่งมองออกไปนอกหน้าต่าง ที่จะมองเห็นร้านกาแฟ ไซต์ก่อสร้าง และบ้านหลังหนึ่งที่ดูน่าสนใจ ผ่านไปสามสัปดาห์ที่ต้อง admit อยู่ในโรงพยาบาล คังเฉียวรู้สึกเบื่อหน่ายไปอย่างมาก เพราะฝั่งตรงข้ามก็มีแต่เสียงก่อสร้างทั้งวันทั้งคืน จนทำให้เขานอนไม่ค่อยหลับ และเขาก็ได้เจอกับเซี่ยอิงอิงเป็นครั้งแรก คังเฉียวแอบมองดูเธอ โดยใช้มือถือซูมดูหน้าเธอชัดๆ ก่อนที่เขาจะโทรไปหาเจ้าอีเพื่อขอยืมกล้องส่องทางไกล โดยเขาอ้างว่าเขาจะเอาไปดูนกเพื่อแก้เบื่อ เจ้าอี้ไม่ค่อยอยากจะเชื่อ แต่ก็รับปากว่าจะเอามาให้ หลังจากนั้นเมื่อคังเฉียวได้กล้องส่องทางไกลมาแล้ว เขารอจังหวะที่พยาบาลจูมินมาพาเจียงออกไปฟอกไต เขาก็เริ่มทำการส่องไปที่บ้านของอิงอิง จนเขาได้รู้ว่าเธออาศัยอยู่กับพ่อและแม่ และดูเหมือนว่าที่บ้านของเธอน่าจะเป็นคนมีชื่อเสียง เพราะพวกเขาดูร่ำรวย พวกเขามีคนขับรถ และมีลูกน้องคอยรับใช้ คังเฉียวเฝ้ามองดูเธอวันแล้ววันเล่า เขาอยากจะรู้จักเธอ อยากได้ยินเสียงเธอ และไม่อาจจะปฏิเสธได้ว่า เขานั้นตกหลุมรักเธอเข้าอย่างจัง ตอนนั้นเองมีใครบางคน add ไลน์มาหาเขา โดยใช้ชื่อว่าเสี่ยวไป เสี่ยวไปไม่ได้ลงข้อมูลเกี่ยวกับตัวเองมากนัก แต่กลับพูดในสิ่งที่เป็นปริศนาว่า คุณกำลังแอบมองดูหญิงฝั่งตรงข้ามอยู่ใช่ไหม และปิดท้ายว่า ฉันเห็นทุกอย่างที่คุณกำลังทำ แต่คังเฉียวก็ไม่ได้สนใจ เขาตั้งหน้าตั้งตาแอบดูสาวสวยต่อไป และเขาได้เห็นสิ่งผิดปกติบางอย่าง หลังจากที่อิงอิงนั่งรถออกไปกับครอบครัว ก็ได้มีชายคนหนึ่งขี่จักรยานจากร้านกาแฟอาคาเฟ่มาด้อมๆมองๆที่หน้าบ้านของเธอ ก่อนที่จะขี่จักรยานกลับไป ตกดึกคืนนั้น คังเฉียวยังคงแอบมองมาที่บ้านของอิงอิง และได้เจอกับเหตุการณ์บางอย่าง เหมือนกับว่าพ่อกับแม่ของเธอนั้นทะเลาะกัน และผลักจนแม่ล้มลงไปกับพื้น อิงอิงพาแม่มาที่ห้องนอน ก่อนที่เธอจะกลับไปในห้องนั่งเล่น และเอามีดแทงหลังพ่อของเธอ แต่ทันใดนั้นเจียงได้เข้ามาทางด้านหลังของคังเฉียว และแย่งกล้องส่องทางไกลไป เพราะเขาคิดว่าคังเฉียวกำลังแอบดูผู้หญิงอาบน้ำอยู่ คังเฉียวตวาดใส่เจียงว่าไม่ได้แอบดู ก่อนที่ชายแก่จะเดินกลับไปที่เตียง และเมื่อเขามองมาที่บ้านหลังนั้นอีกครั้ง ก็ได้เห็นว่าสองแม่ลูกกำลังเช็ดคราบเลือดอยู่บนพื้น รุ่งเช้าคังเฉียวยังคงยืนมองมาที่บ้านหลังนั้นและเห็นชายคนเดิมได้มาด้อมๆมองๆอีกครั้งและเป็นจังหวะเดียวกับจูมินเข้ามาพอดีจูมินแกล้งแซวเขาถึงเรื่องที่คังเฉียวแอบมองสาวบ้านตรงข้ามอาบน้ำเมื่อคืนก่อนที่จะบอกว่าอย่าไปโกรธคุณเจียงเลยแกเป็นคนดีคนหนึ่งพร้อมกับบอกอีกว่าบ้านฝั่งตรงข้ามมีสาวสวยอาศัยอยู่และเธอก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าหญิงสาวคนนั้นใช้ชีวิตยังไงมีกิริยาท่าทางอย่างไรบ้างคังเฉียวได้ยินก็ถามว่าเธอรู้ด้วยเหรอจูมินตอบกลับว่าเธอเป็นพยาบาลอยู่ที่นี่หลายปีแล้วทำไมเธอจะไม่รู้ล่ะก่อนที่เธอจะหยิบยาให้กับคังเฉียวและก็ได้เดินออกไปจากห้อง ตกดึกคืนนั้นคังเฉียวนอนไม่หลับเพราะเขามีอาการปวดบริเวณขาเขาเลยกดปุ่มฉุกเฉินเพื่อเรียกพยาบาลให้เข้ามาโดยต้องการจะขอยามากินแต่ไม่ว่าจะกดเท่าไหร่ก็ไม่มีใครมาคังเฉียวเลยตัดสินใจใช้ไม้พยุงตัวออกมาด้านนอกแต่ก็ไม่เจอพยาบาลเลยสักคนเขาเดินผ่านมายังห้องหนึ่งและเมื่อมองเข้าไปก็ได้เห็นว่าพยาบาลจูมินกำลังปฏิบัติภารกิจลับอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งก็คือชายคนเดียวกันที่คังเฉียวเคยเห็นเขาขี่จักรยานมาจากร้านอาคาเฟ่และไปด้อมๆมองๆที่บ้านของอิงอิงจังหวะนั้นจูมินหันมามองทางคังเฉียวทำให้เขาต้องรีบกลับมาห้องทันทีแต่ด้วยอาการปวดขาทำให้เขานอนไม่ค่อยหลับเขาเลยหาอะไรทำเพื่อให้ลืมอาการปวดก่อนจะหยิบกล้องส่องทางไกลออกมาและแอบส่องไปที่บ้านของอิงอิงจนได้เห็นสองแม่ลูกกำลังลากถุงดำใบใหญ่ออกมาก่อนจะเปิดประตูเข้าไปในไซต์ก่อสร้างเพื่อเอาถุงดำใบนั้นไปฝังดินคังเฉียวคิดได้อย่างเดียวว่านั่นมันต้องเป็นศพพ่อของเธอที่ถูกเธอฆ่าตายไปแล้วอย่างแน่นอน วันรุ่งขึ้นคังเฉียวคิดในใจว่าเขาจะเอาเรื่องนี้ไปแจ้งตำรวจแต่เขาก็คิดอีกอย่างว่าเขาเองก็อยากจะปกป้องเธอเพราะความรักมันบังตาเขาอยู่ตอนนั้นเองชูลี่กับเจ้าอี้มาเยี่ยมเขาคังเฉียวบอกทั้งสองคนว่าเขาอยากจะออกไปเดินเล่นข้างนอกจากนั้นทั้งสามคนได้ไปที่ร้านอาคาเฟ่และคังเฉียวก็ได้เจอกับชายคนนั้นที่ไปด้อมๆมองๆบ้านของอิงอิงเขาเป็นเจ้าของร้านแห่งนี้คังเฉียวถามเขาว่าคุณรู้เกี่ยวกับบ้านที่อยู่ถัดไปหรือเปล่าเจ้าของร้านบอกว่าบ้านหลังนั้นเป็นบ้านสกุลเสียคังเฉียวถามต่อว่าตอนนี้คุณรู้หรือเปล่าว่าพวกเขามีปัญหาอะไรกันเพราะเขาได้ยินมาจากเพื่อนบ้านข้างๆว่าพวกเขาทะเลาะกันรุนแรงเจ้าของร้านถามว่าทำไมคุณถึงถามแบบนั้นล่ะเขาเองก็ไม่รู้อะไรมากหรอกก่อนที่จะเดินหนีคังเฉียวไปและแอบหันมามองคังเฉียวด้วยสายตาที่สงสัยอะไรบางอย่างในตัวเขา เมื่อกลับเข้ามาในโรงพยาบาลจูมินได้แจ้งข่าวว่าคังเฉียวจะถูกย้ายไปอีกห้องหนึ่งแต่คังเฉียวก็ไม่ยอมที่จะย้ายและจะร้องเรียนในสิ่งที่จูมินทำก่อนที่เขาจะตัดสินใจว่าเขาจะกลับไปรักษาตัวที่บ้านหากเขาถูกย้ายออกไปจากห้องนี้ชูลี่เข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้นเจ้าอี้เลยบอกว่าพ่อของเธอเป็นผู้อำนวยการที่โรงพยาบาลนี้ไม่ใช่เหรอชูลี่ตอบว่าใช่แต่พ่อเธอก็ไม่มีสิทธิ์จะมายุ่งวุ่นวายในเรื่องการย้ายห้องพักผู้ป่วยคังเฉียวยังคงยืนยันคำเดิมเขาอยากจะกลับไปรักษาตัวต่อที่บ้านก่อนที่เขาจะมาลาคุณเจียงซึ่งตอนนี้คุณเจียงโดนผ่าตัดขาไปแล้วข้างหนึ่งคังเฉียวเห็นชายแก่ที่โดนตัดขาก็รู้สึกหดหู่ใจแต่คุณเจียงก็ปลอบใจว่าให้เขาสู้ต่อไปพร้อมบอกอีกว่าเขาอิจฉาคนหนุ่มที่อยากจะไปไหนก็ไปได้ก่อนที่จะยิ้มให้คังเฉียวเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อกลับมาถึงบ้านชูลี่อาสาออกไปซื้อของมาให้กินคังเฉียวได้โอกาสเลยถามเจ้าอี้ไปว่าได้สารภาพรักกับเธอไปหรือยังเล่นเอาเจ้าอี้เขินไม่เป็นท่าคังเฉียวเลยหยิบเอาจดหมายออกมาดูมันมีฉบับหนึ่งที่ไม่รู้ว่าใครส่งมาเมื่อเปิดดูด้านในมันเป็นกระดาษเอามาตัดแปะกันจนเป็นข้อความว่าอย่าบอกใครในสิ่งที่คุณเห็นคุณกำลังตกอยู่ในอันตรายคังเฉียวคิดในใจว่าต้องมีใครบางคนกำลังแกล้งเขาอยู่อย่างแน่นอน วันเวลาผ่านไปขาของคังเฉียวหายเป็นปกติแล้วโดยมีชูลี่คอยอยู่ข้างๆเขาตลอดก่อนที่ภาพจะตัดมาที่หน้าร้านอาคาเฟ่คังเฉียวเหมือนมายืนรอใครบางคนอยู่และจังหวะนั้นอิงอิงได้เดินผ่านเขาไปก่อนที่เธอจะทำกระเป๋าหล่นลงพร้อมกับคีย์การ์ดเข้าบ้านของเธอคังเฉียวรีบหยิบเอาคีย์การ์ดมาเก็บไว้ก่อนที่จะรีบวิ่งมาที่บ้านของอิงอิงและปีนรั้วเข้ามาทางข้างบ้านของเธอก่อนจะใช้คีย์การ์ดเปิดประตูเข้าไปด้านในเขาพยายามเดินหาเบาะแสเกี่ยวกับเรื่องที่ได้เห็นตอนอยู่ในโรงพยาบาลและได้รู้ว่าพ่อของอิงอิงเขามีชื่อว่าเซียคุณพร้อมกับเห็นว่าผมที่เปื้อนเลือดในคืนนั้นถูกทำความสะอาดเรียบร้อยไปแล้วเขาสำรวจจนมาถึงห้องของอิงอิงและพบว่าเธอนั้นมีแผนจะไปท่องเที่ยวรอบโลกแต่ก็ไม่เคยมีโอกาสได้ไปนั่นเลยทำให้คังเฉียวคิดในใจว่าเขาอยากจะพาเธอไปเที่ยวในทุกที่ที่ใจเธออยากจะไปขณะที่เขากำลังเดินสำรวจอยู่ในบ้านจังหวะนั้นอิงอิงกับแม่กลับมาถึงบ้านพอดีและพวกเธอได้มีปากเสียงกันหลังจากเหตุการณ์สงบลงคังเฉียวเตรียมจะเผ่นออกมาแต่ก็ต้องหยุดชะงักเมื่อได้ยินเสียงฝักบัวจากห้องน้ำเขารีบตามเสียงนั้นไปและได้เห็นอิงอิงกำลังอาบน้ำอยู่คังเฉียวสะกดอารมณ์เอาไว้ก็จะรีบออกมาจากบ้านอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นคังเฉียวยังคงตามติดชีวิตของอิงอิงเธอเดินมาที่ร้านกาแฟและได้คุยกับเจ้าของร้านก่อนที่เขาจะกอดปลอบใจเธอจากนั้นเธอก็เดินออกไปจากร้านแล้วมาขึ้นรถไฟใต้ดินก็จะกลับเข้ามาในอาคารสำนักงานโดยระหว่างทางนั้นเสี่ยวไปทักมาหาคังเฉียวเพราะก็ส่งรูปของอิงอิงที่ตอนเธอกำลังอาบน้ำอยู่ทำเอาคังเฉียวถึงกับงงและสงสัยว่าเสี่ยวไปเป็นใครกันแน่โดยในตอนนี้เขานึกออกอยู่แค่สี่คนนั้นก็คือชูลี่เจ้าอี้เจ้าของร้านกาแฟและพยาบาลจูมินก่อนที่เขาจะเดินตามอิงอิงไปและขึ้นลิฟต์มายังด้านบนซึ่งเป็นบริษัทที่เธอทำงานอยู่เมื่อเดินเข้ามาด้านในคังเฉียวแซงว่ามาสมัครงานตำแหน่งพนักงานแจกใบปลิวตอบแบบสอบถามและเขาก็ได้งานแบบงงๆแต่ก็ทำให้เขาได้อยู่ใกล้ชิดอิงอิงมากขึ้นพอทุกครั้งเขาต้องเอาแบบสอบถามมาส่งให้กับเธอ คังเฉียวตั้งใจทำงานไปอย่างมากและจังหวะนั้นเขาก็หันมาเห็นร้านซักรีดที่อิงอิงกับแม่เคยส่งพรมมาซักคังเฉียวเดินเข้ามาในร้านแล้วแซงทำเป็นถามถึงพรมสีขาวที่เขาได้เอามาส่งซักว่าได้จ่ายเงินไปแล้วหรือยังพร้อมกับจดที่อยู่ให้กับพนักงานไปพนักงานเช็คดูและบอกว่าจ่ายเงินแล้วคังเฉียวแซงทำเป็นพี่ชายของอิงอิงแล้วขอดูรอยเลอะบนพรมผืนนั้นพนักงานเปิดหน้าจอให้ดูและบอกว่ารอยเปื้อนมันมีความข้นเกินกว่าจะเป็นน้ำผลไม้คังเฉียวที่ยืนคิดอยู่เพลินๆก็ไม่ทันได้สังเกตรอบๆก็ต้องตกใจเมื่อเจ้าอี้มาสะกิดตัวเขาเขาถามเจ้าอี้ว่ามาทำอะไรแถวนี้เจ้าอี้บอกว่าเห็นคังเฉียวยืนแจกใบปลิวอยู่สักพักแล้วจากนั้นทั้งสองคนก็ชวนกันมาหากาแฟกินโดยคังเฉียวให้เจ้าอี้โทรชวนชูลี่มาด้วยทั้งสามมาที่ร้านอาคาเฟ่และได้เจอกับจูมินซึ่งคังเฉียวก็สงสัยว่าเธอจะเป็นเสี่ยวไป account ปริศนาที่ add ไลน์มาหาเขา เมื่อทั้งสี่คนอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วคังเฉียวรีบทักไปหาเสี่ยวไปทันทีว่าต้องการอะไร และดูโทรศัพท์ของทุกคนว่ามันจะเด้งแจ้งเตือนขึ้นมาหรือเปล่า แต่มันก็เงียบสนิท ชูลี่ขอตัวไปหยิบน้ำพอดีกับที่เสี่ยวไปตอบกลับมาว่า ช่วยให้คุณตัดสินใจถูกต้องคังเฉียวมองไปที่เจ้าของร้าน แต่เขากำลังรับออเดอร์ลูกค้าอยู่ ส่วนจูมินก็เล่นแต่เกมไม่ได้ตอบแชทใครเลย เสี่ยวไปตอบกลับมาอีกว่า บางทีคุณอาจรู้ว่าฉันเป็นใคร ตอนนั้นเองชูลี่กลับมาที่โต๊ะและเป็นเจ้าอี้ที่ขอตัวไปหยิบกระดาษทิชชู่ เสี่ยวไปทักกลับมาอีกว่า ฉันเห็นคุณ และจังหวะนั้น จูมินก็เดินออกจากร้านเพื่อไปทำงาน ก่อนที่เสี่ยวไปจะส่งข้อความมาว่า ฉันรู้ทุกความลับของคุณทำเอาคังเฉียวถึงกับมืดแปดด้าน ว่าแท้จริงแล้ว เสี่ยวไปเป็นใครกันแน่ คังเฉียวมานั่งที่บันไดก็จะได้ยินพนักงานในบริษัทคุยกัน ถึงเรื่องพ่อของอิงอิงคังเฉียวเอาเอกสารมาส่งให้อิงอิง ก็จะเห็นพวงกุญแจบนโต๊ะ เขาเลยถามเธอว่า คุณทำเองหรือคุณเสีย อิงอิงได้ยินแบบนั้นก็ถามว่าทำไมถึงรู้นามสกุลเธอ คังเฉียวแถไปว่า เขาเดินมาแล้วได้ยินคนพูดกัน ว่าคุณกับพ่อทำงานอยู่ที่นี่ อิงอิงเลยบอกว่า ตอนนี้พ่อเธอไม่ค่อยแข็งแรง เขาเลยมาทำงานยังไม่ได้ แต่เขาจะดีขึ้นในเร็ววันนี้ วันถัดมาอิงอิงไปนั่งกินข้าวที่ร้านอาหาร คังเฉียวก็ตามเธอไปด้วย และขอไปนั่งโต๊ะเดียวกันกับเธอ เธอก็ไม่ปฏิเสธเขา คังเฉียวเลยอาศัยจังหวะนั้น ชวนเธอไปดินเนอร์ในวันพรุ่งนี้ ตอนแรกดูเหมือนอิงอิงจะไม่ยอมไป แต่จังหวะนั้นมีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินมาหาเธอ และเรียกเธอเข้าไปคุยด้วย อิงอิงเลยผ่าตัวออกมา ก็จะเดินกลับมาที่โต๊ะอีกครั้ง และบอกว่าแม่ชอบส่งคนมาหาเธอ เวลาที่เธอไม่ยอมตอบแชทหรือเงียบหายไป ก่อนที่เธอจะเปลี่ยนใจ ยอมตกลงไปดินเนอร์กับคังเฉียวในวันพรุ่งนี้ หลังจากที่อิงเดินออกไปแล้ว เสี่ยวไปก็ทักมาหาคังเฉียวอีกครั้ง และส่งรูปที่แอบถ่ายทั้งคู่มาให้ดู คังเฉียวเกิดความสงสัย เลยลุกขึ้นไปถามพนักงานว่าโต๊ะที่อยู่ข้างๆเขา เมื่อกี้มีคนมานั่งอยู่หรือเปล่า พนักงานตอบว่ามีผู้หญิงใส่แว่นนั่งอยู่สักพัก คังเฉียวคิดว่าต้องเป็นชูลี่แน่นอน เขาเลยรีบโทรไปหาชูลี่ และให้เธอเปิดกล้องมือถือ แต่กลับไม่เป็นเช่นนั้น เพราะชูลี่อยู่บ้าน และเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จ คังเฉียวไม่พูดอะไรต่อ ก่อนที่จะวางสายเธอไป คืนวันถัดมาคังเฉียวไปเดทกับอิงอิง ที่ร้านชื่อว่าบัตเตอร์ฟลายทั้งคู่คุยกันอย่างเป็นกันเอง ซึ่งพูดคุยกันเกี่ยวกับการท่องเที่ยว พวกเขาสัญญากันว่า หากใครคนหนึ่งไปเที่ยวที่ใหม่ๆ จะต้องส่งโปสการ์ดมาให้ดูทุกครั้ง จนเมื่อถึงเวลากลับ คังเฉียวเดินมากับอิงอิง เขาพยายามขอเบอร์โทรศัพท์เธอ แต่อิงอิงก็ไม่ยอมให้ คังเฉียวเลยบอกว่า งั้นผมขอเดินไปส่งคุณที่บ้าน ตรงถนนซานหยวนแล้วกัน อิงอิงหยุดนิ่งและถามว่า คุณรู้ที่อยู่ของฉันได้ยังไง เพราะเธอไม่เคยบอกเขาเลย คังเฉียวพยายามแก้ตัว แต่อิงอิงขอให้เขาเลิกโกหกสักที ตอนนั้นเสี่ยวไปก็ทักมาถามว่า คุณกำลังเจอปัญหาใช่หรือเปล่า คังเฉียวตัดสินใจเล่าความจริง ให้อิงอิงฟังว่าเขาขาหัก และ admit อยู่ในโรงพยาบาลยุนไฮ ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านของเธอ วันๆเขาไม่ได้ทำอะไรจนกระทั่งได้เห็นอิงอิงที่อยู่บ้านฝั่งตรงข้ามเขาสัญญากับตัวเองว่าเขาจะต้องรู้จักผู้หญิงคนนี้ให้ได้และจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้อยู่ใกล้เธออิงอิงไม่ได้ยินความจริงเธอเลยเดินเข้าไปกอดคังเฉียวแต่ทันใดนั้นลูกน้องที่บ้านของเธอก็ได้มาพาตัวเธอกลับบ้านตามคำสั่งแม่ของเธออิงอิงขอร้องให้ลูกน้องทั้งสองคนอย่าทำร้ายคังเฉียวโดยเด็ดขาดก่อนที่เธอจะขึ้นรถกลับไป วันรุ่งขึ้นคังเฉียวมาทำงานตามปกติแต่ก็ได้พบว่าอิงอิงนั้นไม่ได้มาทำงานเขาเลยรีบมาหาอิงอิงที่บ้านแต่ไม่ว่าจะกดออดสักกี่ครั้งก็ไม่มีใครออกมาเปิดประตูหรือมีสัญญาณตอบรับใดๆเลยคังเฉียวมาหาเจ้าของร้านอาคาเฟ่และสอบถามเรื่องบ้านของอิงอิงเจ้าของร้านตัดสินใจเล่าให้ฟังว่าเขากับอิงอิงเป็นเพื่อนกันมานานแล้วรวมถึงพ่อของเขากับพ่อของอิงอิงก็ได้ทำธุรกิจร่วมกันแต่ตอนนี้พ่อของอิงอิงกำลังมีปัญหาอยู่เขาเลยตัดสินใจย้ายมาอยู่กับอิงอิงเพื่อที่จะได้ช่วยดูแลเธอและเป็นที่ปรึกษาให้กับเธอพร้อมบอกว่านี่คือสิ่งเท่าที่เขาจะบอกคังเฉียวได้และปิดท้ายว่าคังเฉียวกับอิงอิงอยู่คนละโลกกันนายช่วยเธอไม่ได้หรอก ตกดึกคืนนั้นคังเฉียวมาหาอิงอิงที่หน้าบ้านท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมาเขาตัดสินใจปีนนั่งร้านที่อยู่ในไซต์ก่อสร้างซึ่งติดกับห้องนอนของอิงอิงเขาตะโกนเรียกเธอให้ออกมาก็จะตัดสินใจพ่นสเปรย์เป็นรูปผีเสื้อใส่ป้ายที่หันไปทางห้องนอนของอิงอิงโดยสื่อว่าเขาจะรอเธออยู่ที่ร้านบัตเตอร์ไฟ จากนั้นคังเฉียวเดินฝ่าสายฝนเพื่อมารออิงอิงอยู่ที่ลานบัตเตอร์ไฟค่ำคืนผ่านพ้นไปหญิงสาวก็ยังไม่มาจนอีกวันชายหนุ่มก็ยังคงรอเธออยู่อย่างนั้นและแล้วอิงอิงก็มาจนได้เขาสวมกอดเธอเอาไว้แน่นจากนั้นเขาได้พาอิงอิงไปที่ทะเลนี่คือช่วงเวลาแห่งความสุขของคนทั้งสองคนมีเพียงความรักความปรารถนาระหว่างกันเท่านั้นคังเฉียวได้เห็นมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งในโชว์รูมเขารู้สึกชอบเป็นอย่างมากแต่คงต้องเก็บความชอบไว้แค่นั้นทั้งคู่กลับมายังที่พักอิงอิงบอกเขาว่าเธออยากจะลบอดีตที่ผ่านมาคังเฉียวรีบสวนไปว่าอดีตที่ผ่านมาของเธอจะเป็นยังไงเขาเองรับได้ทุกอย่างและบอกว่าเหตุผลที่เขาชอบมอเตอร์ไซค์ก็เพราะว่ามันสามารถพาเขาออกไปจากที่แย่ๆอิงอิงถามว่าถ้ามีมอเตอร์ไซค์คุณจะพาฉันออกไปจากที่ที่ฉันเกลียดได้หรือเปล่าคังเฉียวตอบว่าได้และหลังจากนั้นมอเตอร์ไซค์คันที่คังเฉียวหมายตาก็ได้กลายมาเป็นของเขาจนได้คังเฉียวพาอิงอิงซ้อนมอเตอร์ไซค์ขับแว้นไปท่องเที่ยวที่ต่างๆทั้งสองคนกำลังมีความสุขอย่างมากจนกลับมายังที่พักคังเฉียวรู้สึกสงสัยเรื่องที่ว่าอิงอิงไม่ทำงานแต่เอาเงินมากมายขนาดนั้นมาจากไหนซึ่งเขาก็หลุดปากถามออกไปจนทำให้เธอไม่ค่อยพอใจเขามากนัก คังเฉียวทักไปหาเสี่ยวไปก่อนที่อีกฝ่ายจะตอบมาว่ากลับมาถ้าอยากรู้ว่าฉันเป็นใครคังเฉียวกำลังจะออกไปแต่กลับเจอลูกน้องแม่ของอิงอิงพวกมันได้มาดักรอเขาอยู่คังเฉียวรีบชิ่งหนีแต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นและโดนจับกระทืบจนน่วมคังเฉียวพยายามรวบรวมกำลังที่มีเพื่อออกไปหาเสี่ยวไปตามจุดที่ได้นัดพบกันไว้ซึ่งมันก็คือไซต์ก่อสร้างข้างบ้านของอิงอิงนั่นเอง เมื่อมาถึงเขาเห็นว่าเสี่ยวไปกำลังขุดอะไรบางอย่างคังเฉียวเดินมาจับตัวเสี่ยวไปแต่ก็จับตัวไม่ได้ถุงดำที่อิงกับแม่ฝังเอาไว้มันก็ถูกขุดจนโผล่ขึ้นมาคังเฉียวพยายามจะเอาดินกลบแต่จังหวะนั้นรถตำรวจได้ขับเข้ามาพอดีพร้อมกับอิงอิงและแม่แม่ถามตำรวจว่าเกิดอะไรขึ้นตำรวจบอกว่ามีคนแจ้งความว่ามีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นที่นี่และคังเฉียวคือพยานที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดคังเฉียวหันมาบอกอิงอิงว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นความรู้สึกที่มีจะไม่เปลี่ยนแปลงจากนั้นตำรวจอีกนายก็ได้เปิดถุงดำออกดูด้านในแต่ด้านในกลับกลายเป็นศพของตัวอ่อนไม่ใช่ศพของเสียคุณพ่อของอิงอิงแต่อย่างใด ตำรวจพาคังเฉียวมาส่งที่บ้านเขาเลยถามว่าศพของตัวอ่อนมาจากไหนตำรวจเลยเล่าให้คังเฉียวฟังว่าเคยมีเหตุการณ์ขโมยศพตัวอ่อนเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนซึ่งโรงพยาบาลยุนไดเคยแจ้งความกับตำรวจมาแล้วเขาคิดว่าครั้งนี้น่าจะมีคนกลั่นแกล้งอย่างแน่นอนคังเฉียวรีบขี่มอเตอร์ไซค์มาที่โรงพยาบาลยุนไดเพื่อสอบถามความจริงจากจูมินแต่จังหวะนั้นพยาบาลกับหมอได้เข็นศพของคนไข้ออกมาเมื่อคังเฉียวเอามือไปสัมผัสเขาก็ได้รู้ว่าศพนั้นคือคุณเจียงที่ได้เสียชีวิตไปแล้ว จากนั้นจูมินพาคังเฉียวมานั่งสงบสติอารมณ์และถามเขาว่าทำไมถึงคิดว่าเป็นเธอคังเฉียวตอบว่าเพราะตัวอ่อนในโหลแก้วหายไปจูมินเลยบอกความจริงว่าไม่ใช่เธอและเธอไม่เคยอิจฉาที่แฟนเธอเป็นห่วงอิงอิงรวมถึงคนที่เป็นเสี่ยวไปตัวจริงก็คือชูลี่ลูกสาวของผู้อำนวยการโรงพยาบาลยุนไดแห่งนี้เพราะกล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนว่าเธอขโมยตัวอ่อนในโหลแก้วเมื่อได้ยินดังนั้นเขารีบมองไปที่บ้านของอิงอิงและได้พบว่าประตูหน้าบ้านนั้นถูกเปิดออก ภายในห้องนอนของอิงอิงชูลี่ถามหาร่างของเซียคุณที่โดนอิงอิงฆ่าตายแต่อิงอิงนั้นไม่รู้เรื่องตอนนี้ในมือชูลี่มีน้ำกรดอยู่เธอบังคับให้อิงพูดว่าศพนั้นอยู่ที่ไหนจังหวะนั้นเองคังเฉียวได้เข้ามาในบ้านพอดีและขึ้นมาห้ามเอาไว้ได้ทันชูลี่เห็นคังเฉียวก็รู้สึกอิจฉาว่าทำไมคังเฉียวถึงไปตกหลุมรักอิงอิงคังเฉียวถามชูลี่ว่าเธอทำได้ยังไงก่อนที่ชูลี่จะสารภาพว่าเธอได้ติดตั้ง spy app ในมือถือของคังเฉียวและให้เจ้าอีติดตั้งกล้องตัวเล็กเอาไว้ซ่อนอยู่ในกล้องส่องทางไกลนั่นเลยทำให้เธอเห็นทุกอย่างเหมือนที่คังเฉียวเห็นรวมถึงการฆาตกรรมในบ้านนี้และให้เจ้าอี้ไปขุดเพื่อเอาศพเสียคุณขึ้นมาแต่ในถุงดำกลับไม่มีอะไรเลยเธอเลยขโมยตัวอ่อนไปใส่ไว้แทนซึ่งเธอต้องการให้ตำรวจจับอิงอิงเข้าคุกเพราะเธอนั้นรักคังเฉียวมากและเธอสารภาพว่าเธอเองก็คือเสี่ยวไปจังหวะนั้นเจ้าอี้เข้ามาพอดีเขาต้องการพาตัวชูลี่กลับแต่เธอก็ไม่ยอมไปกับเขาและขู่จะราดน้ำกรดใส่ตัวเองอิงอิงลุกขึ้นไปปลอบใจเธอและบอกเธอว่าวันหนึ่งชูลี่จะเจอคนที่รักเธอและเธอก็ไม่เคยรักคังเฉียวเลยเธอแค่เบื่อเท่านั้นเธอเลยยอมออกไปเดทกับเขาก่อนที่จะแย่งน้ำกรดมาจากมือชูลี่และเหตุการณ์นี้ก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บใดๆ จากนั้นตำรวจได้มาพาตัวชูลี่กับเจ้าอีออกไปจากที่เกิดเหตุอิงอิงเดินมาถามคังเฉียวว่าคืนนั้นคุณเห็นอะไรคังเฉียวบอกว่าเขาเห็นเธอทะเลาะกันกับพ่ออิงอิงตอบว่าใช่แล้วคุณจะแจ้งตำรวจหรือเปล่าจะรักกับฆาตกรได้หรือไม่คังเฉียวบอกไม่ว่ายังไงความรู้สึกของเขาจะไม่เปลี่ยนแปลงก่อนที่แม่ของอิงอิงจะมาพาเธอขึ้นรถและขับออกไปคังเฉียวไม่ยอมง่ายๆเขารีบบิดมอเตอร์ไซค์ตามไปติดๆเขาตะโกนบอกให้รถจอดก็จะบิดรถแซงขึ้นไปสุดท้ายรถของคังเฉียวก็ล้มลงกับพื้นและรถของอิงอิงก็จอดพอดีเธอเดินลงมาดูอาการคังเฉียวจังหวะนั้นเสียคุณที่คังเฉียวคิดว่าเขาตายไปแล้วก็ได้ก้าวเดินออกมาแล้วเขาถามอิงอิงว่าเธอรักเขาหรือเปล่าอิงอิงตอบแค่ว่าคุณไม่อนุญาตให้ฉันรักใครแต่เสียคุณกลับบอกว่าในตอนนี้เธอสามารถรักใครก็ได้เธอไปกับเขาได้เลยถ้าหากเธอต้องการ จากนั้นทั้งสองคนได้เข้ามาคุยกันอยู่ในบ้านอิงอิงสารภาพว่าเสียคุณเขาไม่ใช่พ่อของเธอนามสกุลของเธอคือจางและแท้จริงแล้วเสียคุณเป็นสามีของเธอแต่ต้องปิดบังสถานะเอาไว้และคืนนั้นที่คังเฉียวเห็นตัวเธอเพิ่งสูญเสียลูกที่เพิ่งตั้งครรภ์ไปทำให้แม่ของเธอโมโหเป็นอย่างมากเสียคุณพยายามจะห้ามแม่ที่สติแตกและหลังจากนั้นแม่ก็ให้เธอมาทำตัวดีๆกับเสียคุณเพื่อที่เธอจะไม่ต้องโดนทิ้งและของที่อยู่ในถุงดำใบนั้นมันเป็นของใช้เด็กอ่อนที่เธอต้องการจะทิ้งเพื่อจะลืมทุกอย่างเกี่ยวกับลูกเมื่อเล่าจบคังเฉียวถามเธอว่าอีอิงเคยรักเขาบ้างไหมอีอิงไม่ตอบอะไรแต่บอกแค่ว่าเราอยู่คนละโลกกันแม้ว่าคังเฉียวจะบังคับเธอเพื่อให้เธอมากับเขาให้ได้แต่ยังไงเธอก็ไม่ยอมมาก่อนที่เธอจะเดินกลับเข้าไปในบ้านส่วนคังเฉียวก็กลับมาใช้ชีวิตแบบเงาๆบ้านของอีอิงถูกประกาศขายเช่นเดียวกันกับคังเฉียวที่ตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่อื่น วันเวลาผ่านไปสิบปีคังเฉียวกลับมาที่ร้านอาคาเฟ่อีกครั้งซึ่งเจ้าของร้านจริงๆแล้วเขาชื่อว่าจางเหวยและตอนนี้เขาแต่งงานกับจูมินแล้วจางเหวยเล่าให้คังเฉียวฟังว่าการตัดสินใจทุกครั้งเกี่ยวกับเสียคุณเธอจะตัดสินใจเพื่อคนอื่นแต่ตอนที่เธออยู่กับนายเธอตัดสินใจเพื่อตัวเองเป็นครั้งแรกหลังจากเหตุการณ์วันนั้นสิ้นสุดลงอาการป่วยของเสียคุณก็แย่ลงเรื่อยๆสุดท้ายเขาก็เสียชีวิตอิงอิงเลยย้ายไปจากที่นี่คังเฉียวถามว่าแล้วตอนนี้เธออยู่ที่ไหนจางเหวยหยิบเอาโปสการ์ดที่เธอส่งมาให้คังเฉียวดูเพราะทุกอันจ่าหน้าถึงคังเฉียวเสมอตอนนี้เธออยู่ที่ปานามาคังเฉียวเลยนึกถึงสัญญาที่ตกลงกันไว้เมื่อตอนที่อยู่ร้านบัตเตอร์ฟลายได้ว่าหากใครคนหนึ่งไปเที่ยวที่ใหม่ๆจะต้องส่งโปสการ์ดมาให้ดูเสมอจากนั้นคังเฉียวก็ขับรถมาที่ปานามาและหวังว่าเมื่อสิ้นสุดถนนเขาจะได้เจอกับเธออีกครั้ง และหนังก็ได้จบลงไป เอาละครับขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้นะครับเป็นหนังรักที่ไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่นักชูลี่รักคังเฉียวมากดูแลทุกอย่างทำทุกอย่างให้สุดท้ายความรักก็ย้อนกลับมาทำร้ายชูลี่เพราะคังเฉียวเห็นเธอเป็นแค่เพื่อนเท่านั้นเช่นเดียวกันกับเจ้าอีที่รักชูลี่จนหมดหัวใจแต่สุดท้ายก็โดนหลอกใช้อยู่ดีส่วนคังเฉียวที่ทำทุกอย่างลงไปทั้งหมดก็เพราะว่าเขานั้นรักอิงอิงจากหัวใจ ส่วนอิงอิงก็รักคังเฉียวเช่นเดียวกัน แต่เพราะต้องการให้แม่ให้ครอบครัวมีชีวิตสุขสบายทำให้เธอตัดสินใจ ยอมเป็นภรรยาลับๆของเสียคุณ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง six Duck ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ผมจะรออ่านทุกคอมเมนต์เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวีดัสสวัสดีปั๊บ